หากคุณเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและไม่ต้องการพลาดเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
พบกับอัปเดตใหม่สุดแข็งแกร่ง Legendary Number นักเตะระดับตำนานที่สร้างชื่อโดดเด่นเป็นที่จดจำในเบอร์เสื้อนั้นๆ เฉพาะที่ FIFA Online 4 โหลดแล้วไปลุยกันได้เลย Suzuki XL7 รถยนต์ Multi Dynamic Crossover ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน เต็มขั้นกับระบบความปลอดภัย สัมผัสด้วยตัวคุณเองได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ เซอร์เจมส์คันทรีคลับเขาใหญ่ โรงแรมคุณภาพสัมมนาจัดเลี้ยงจัดงานมงคล ศูนย์ฝึกซ้อมกีฬาพร้อมสุดยอดสนามกอล์ฟครบในที่เดียว สนใจติดต่อ 036343200 หรือคลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อรับโปรโมชั่นพิเศษได้เลยครับ สวัสดีครับพบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง พอไม่มีบอลพรีเมียร์ลีกให้รับชมแฟนๆก็จะเหงาหน่อย แต่ท่านไหนชื่นชอบการดูลีกอื่นๆทั้งลาลิก้า เกาโชหรือบุนเดส ยังลงเตะตามปกติ วันนี้มีเนื้อหาเกี่ยวกับแมนยูไนเต็ดมาฝากกันเช่นเดิม แม้จะไม่อัดแน่นมาก แต่ก็พอให้ชวนได้ติดตามข่าวสารในวันอาทิตย์ครับ พักผ่อนให้เต็มที่ในวันหยุด พร้อมลุยงานใหม่ในวันจันทร์ครับทุกท่าน สมาชิกท่านไหนเพิ่งเข้ามารับชมช่องของเรา แล้วก็ชื่นชอบในการผลิตวิดีโอ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เอริก เทน ฮากปรากฏภาพขี่จักรยานพักผ่อนที่เชเชีย หลังสัปดาห์นี้ไม่มีเกมลงเตะ กุนซือปีศาจแดงใช้เวลากับครอบครัวในช่วงวันหยุด สื่อคาดการณ์ว่าโปรแกรมที่ถูกเลื่อนออกไปในสัปดาห์นี้ จะถูกจัดวางให้ลงเตะช่วงเดือนมกราคมหลังปีใหม่นู่นเลยครับ เพราะเป็นสล็อตเดียวที่ว่างหลังจากโปรแกรมอัดแน่นต่อจากนี้ และฟุตบอลโลกที่กำลังจะเกิดขึ้นช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ประเทศกาตาร์ การเปิดเผยของหลายสื่อระบุว่าโปรแกรมในสัปดาห์ถัดไปช่วงวันที่ 17-18 กันยายน ยังไม่แน่ชัดว่าจะลงแข่งขันตามปกติหรือไม่ เพราะวันที่ 19 กันยานั้นจะมีพิธีเคลื่อนขบวนพระบรมศพของสมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่ 2 ที่กรุงลอนดอน ซึ่งประชาชนจะมาร่วมงานนี้กันอย่างเนืองแน่นแน่นอน ต้องรอการตัดสินใจของฝ่ายจัดการแข่งขันอีกทีหนึ่ง หลังเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นสโมสรในพรีเมียร์ลีกก็ร่วมกันบริจาคอาหารเพื่อการกุศล ไปยังพื้นที่ขาดแคลนในหลายๆจุดครับ เกมที่ถูกเลื่อนออกไปมีอาหารและวัตถุดิบจำนวนมากหลงเหลือ พวกเขาจึงนำสิ่งเหล่านั้นมาสร้างประโยชน์ แฟนบอลของลีดได้รับอาหารจากการบริจาคในครั้งนี้ก็โพสต์ขอบคุณเหล่าบรรดาสโมสรต่างๆที่ร่วมมือกัน เช่นเดียวกับเกมที่ลิเวอร์พูลดวลกับวูฟและเลื่อนออกไปมีอาหารเหลือจำนวนมาก ทีมหงส์แดงก็บริจาคไปที่ศูนย์พักคนไร้บ้าน หลายสโมสรยืนยันว่าแม้จะไม่มีเกมเตะ แต่พวกเขาจะจ่ายค่าจ้างพนักงานและเจ้าหน้าที่สนามเต็มจำนวนเหมือนเดิม ซึ่งถือเป็นเรื่องดีที่ได้ดูแลกันและกันในช่วงนี้ มาดูเรื่องราวภายในทีมกันบ้าง อันโตนี่ปีกคนใหม่ของสโมสร เผยว่าตัวเขาได้เรียนรู้สิ่งต่างๆมากมายจากคริสเตียโน โรนัลโดกองหน้าซูเปอร์สตาร์ของทีม แม้ฟอร์มนัดล่าสุดของ CR7 จะยังไม่เหมือนเดิมครับ แต่โรนัลโดก็ยังเป็นขวัญใจของแฟนๆอีกหลายคน ซึ่งเขาต้องรีบเร่งฟอร์มให้เหมือนช่วงฤดูกาลที่แล้ว อันโตนี่เล่าว่านักเตะทุกคนมีความสามารถ ผมก้าวเข้ามาที่นี่เพื่อช่วยเพื่อนๆของผมในทีม ไม่มีใครอธิบายถึงความสามารถของโรนัลโดได้หรอก เขาเก่งที่สุดในสายตาผม ผมมาอยู่ที่นี่เพียงไม่กี่วัน แต่ก็ได้เรียนรู้อะไรจากเขาเยอะเหลือเกิน เขาเป็นคนที่ไม่ธรรมดา เมื่อได้คุยกับเขา ผมได้อะไรกลับไปมากจริงๆ ทีมมีผู้เล่นเกมรุกที่แข็งแกร่งและมีอนาคตที่ดีรออยู่ อันโตนี่สัญญาว่าจะเล่นในสไตล์ที่ตื่นตาตื่นใจต่อไป นี่คือ character ของผม ตอนนี้ผมกำลังปรับตัว การเล่นแบบสนุกเร้าใจ entertain คนดูผมชอบมากๆ และก็จะทำแบบนั้นไปเรื่อยๆ มาดูข่าวซื้อขายนักเตะที่ออกมาแซมๆในช่วงนี้ครับ จาเมล มูเซียล่าเป็นนักเตะที่เชื่อมโยงกับยูไนเต็ดล่าสุด หลังจากตัวทำผลงานได้ดีกับบาเยิร์นมิวนิกทำไป 5 ประตูกับ 2 แอสซิสต์ใน 7 เกมทุกรายการให้กับบาเยิร์นซีซั่นนี้ แข้งอนาคตไกลเคยค้าแข้งกับเชลซีและซาแธมป์ตันสมัยเป็นเยาวชนครับในช่วง 3 ปีก่อน แต่ไปฉายแววที่บุนเดสลีกาจนกลายเป็นนักเตะคนสำคัญของทีมเสือใต้ ลิเวอร์พูลและแมนยูไนเต็ดตามสืบฟอร์มของนักเตะมาสักพักหนึ่งแล้วจากรายงานของทีมทอล์กสื่อที่ไม่สูงมากนัก ซึ่งตัวมูเซล่ายืนยันว่ายังมีความสุขดีในเยอรมัน แต่เจ้าตัวก็ไม่ได้การันตีว่าจะเล่นกับต้นสังกัดไปยาวนานแค่ไหน ซึ่งนักวิเคราะห์มองว่าทีมของเจนคล็อปน่าจะเล็งไปที่จูดเบลลิงแฮมเป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งมากกว่า แต่พวกเขาก็มองมูเซล่าเผื่อไว้ด้วย ปัจจุบันนักเตะอายุ 19 ปีครับถนัดเล่นมิดฟิลด์ตัวรุกและขยับมาเล่นตัวกลางได้เหมือนกัน มีสัญญากับต้นสังกัดถึงปี 2026 แม้จะเคยเล่นทีมชาติอังกฤษชุดเยาวชน แต่สุดท้ายแล้วเขาก็เลือกเล่นให้ทีมชาติชุดใหญ่เยอรมันครับตามประเทศบ้านเกิด ซึ่งต้องรอติดตามว่าปีศาจแดงจะจริงจังในดีลนี้หรือไม่ ต่อกันที่รายงานจากเดอะแอธเลติกครับบอกว่ายูไนเต็ดน่าสนใจเซโยเดสแบ็คขวาของบาร์เซโลนาจริง และเกือบจะได้ตัวมาแล้วแต่บอร์ดบริหารปีศาจแดงนั้นขัดขวางในการเดินดีลนี้เองทำให้สุดท้ายนักเตะย้ายไปอยู่กับเอซีมิลานแบบยืมตัว จอห์นเมอร์เทอร์ต้องการให้เอริก เทนฮากทำงานกับแบ็คที่มีอยู่ไปก่อนทั้งเดียโก้ดาโลและอารอนบิซากาแล้วค่อยประเมินอีกทีช่วงตลาดเดือนมกราคม ซึ่งนับตั้งแต่เปิดฤดูกาลนายใหญ่ของทีมใช้วันบิซาก้าไปแค่ 4 นาทีเท่านั้นครับ โอกาสที่เขาจะไม่ได้อยู่ในทีมในช่วงตลาดรอบใหม่มีพอสมควร หากยังยกระดับตัวเองให้เข้ากับแนวทางของเทนฮากไม่ได้ แบ็คขวาเป็นตำแหน่งที่ถูกพูดถึงอย่างมากว่านายใหญ่ปีศาจแดงร้องขอให้บอร์ดเดินดิวเข้ามาช่วงตลาดหน้าหนาวที่กำลังจะมาถึง เพราะในทีมนั้นขุมกำลังยังไม่พร้อมรบเท่าที่ควร การมีเดียโก้ดาโลที่ตอบโจทย์แท็กติกคนเดียวนั้นไม่ดีพอครับ ยิ่งเกมที่ผ่านมาขยับวิกตอร์ลินเดเลิฟมาเล่นในครึ่งหลัง ประสิทธิภาพเกมรุกหายไป ฝากความหวังไม่ได้ ชื่อที่มี shortlist อยู่ในขณะนี้มีทั้งแม็กซ์แอรอนของนอริช ดันเซลดุมฟรีอินเตอร์มิลาน รวมถึงทิโน่ริฟราเมนโตของเซาแธมป์ตันก็เชื่อมโยงมาในรายล่าสุด ผู้เล่นตำแหน่งกองหน้าก็เช่นเดียวกันกับสภาพร่างกายของพี่โดที่อายุเยอะขึ้น เป็นอีกหนึ่งตำแหน่งที่สโมสรวางแผนเอาไว้ว่าจะเดินเครื่องในตลาดหน้าหนาว โดยตอนนี้เอริก เทน ฮากจะวางมาคัสแรดฟอร์ดกับอองโตนี่แม็กเซลเป็น 2 ตัวเลือกแรกไว้ก่อน ทุกท่านอยากได้แบ็คขวาหรือกองหน้าคนไหนเข้ามาเติมแกร่งให้กับทีมในอีก 3 เดือนข้างหน้าร่วมแสดงความเห็นกันได้ครับ ถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้แมนยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจ เราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับแมนยูสู้ตายสนับสนุนโดยแคนดิดคาเฟ่ร้านคาเฟ่สุดพิเศษสำหรับทุกคน อร่อยถูกใจทุกเมนูในราคามิตรภาพ ใกล้สนามบินจังหวัดขอนแก่น โทร 089 944 6836